อ่ะสวัสดีครับผมอ่าวันนี้พบกับผมนะครับปองพลฉิมเทศ เอ้ย มีกีตาร์มาขายครับอ่าวันนี้เป็น Martinlee นะครับ เป็นโปร่งไฟฟ้าบ้าง Martinlee รหัสรุ่น MD สี่ศูนย์ศูนย์ ซี ขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับ วัดจากก้นมาถึงหัวนะครับ ก็คือขนาด สี่สิบ นิ้ว จริงๆตัวเนี้ยเป็นพระเอกของร้านขายดีมากๆมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะว่างมารีวิวเนาะอ่าโปร่งไฟฟ้าเป็นของ แอล ซี ห้า นะครับนี่ ปึ้งมีเครื่องตั้งสายในตัวนะครับ ก็จะมี volume เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องตั้งสาย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนเอ่ออะไรนะ กดเพื่อที่จะแบบ ตั้งเอาโน้ตนั้นๆ เน้นโน้ตนั้นๆ ปุ่มหนึ่ง ส่วนพวกนี้ก็เป็นทุ้มกลางแหลม อันนี้ลูกค้าไปปรับเอาเองหน้าตู้ตามใจชอบนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน ส่วนผมก็จะปรับแบบนี้นะครับ ทุ้มกลางแหลม มันปรับละเอียดมากๆอยู่นะ แอล ซี ห้า เป็นปิกอัพราคาเริ่มต้น อ่า แล้วก็โปร่งไฟฟ้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรโปร่งไฟฟ้า ลูกค้าจะมักจะถามตลอดนะครับว่าพี่ครับโปร่งไฟฟ้าแล้วผมจะเล่นเป็นโปร่งธรรมดาได้ไหมอ่า อันนี้ผมถอดสายแจ็คนะ จริงๆโปร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือกีตาร์โปร่ง ธรรมดาตัวหนึ่งที่มีเครื่องตั้งสายในตัวและสามารถต่อตู้แอมเพื่อขยายเสียงได้นะครับ อันนี้คือเสียงสดของมันนะ คือลูกค้าไม่มีตู้แอมเนี่ยก็เห็นไหมครับ ดังได้ปกตินะครับพอเรามีตู้แอมก็คือเสียบต่อตู้แอมขยายเสียงหึมลั่นทุ่งได้อ่าทีนี้ราคาเท่าไหร่อ่าตัวนี้ สองพัน มีทอนนะครับโปร่งไฟฟ้า Martinlee ขนาด สี่สิบ นิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอนเต็มจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่มแล้วถ้าจ่ายปลายทางก็โอนค่าส่งเข้ามาก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็จ่ายปลายทางตอนรับสินค้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทคือถ้าปลายทางอ่ะคุณจะโดนบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าโอนเต็มก็ดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งอ่าจะได้อะไรบ้างก็จะมีกระเป๋าปิ๊กที่เก็บปิ๊กสายสะพายประแจนคอถ่านสายแจ็คแล้วก็ setup ไปให้เล่นง่ายๆเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องพี่สายสูงไหมเดี๋ยวผมจัดการแน่นอนผมเนี่ยนิ้วเล็กมากเป็นผู้หญิงเลยนะครับ เล่นง่ายเลย ส่วนขนาด สี่สิบ นิ้ว อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะม่อนเนาะคือแบบ
อืม
พี่ผมรับกีตาร์มามันตัวเล็กจังผมสูงเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับหนักประมาณหกสิบ หกสิบแปด หกสิบเจ็ดนี่ เดี๋ยวยืนเทียบดีกว่านี่มันประมาณนี้นะ
แต่มันไม่เห็นกีตาร์ไง
ทำไงดีเห็นยังไง
อืม
นี่ ยังไง
ก็ขนาด สี่สิบ เนาะ ก็ ก็คือช่วงก้น
วัดจาก ก้นมาถึงหัวนะครับ
อืม
ขนาด สี่สิบ นิ้วก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยผมก็ไม่รู้อ่ะพี่ก็ลองดูเอานะครับเนี่ยบางคนกังวลว่ามันเล็กไปไหมก็ลองเทียบดูแบบ นานๆวิเคราะห์ จากรูปภาพอะไรก็ได้เพราะว่าผมเข้าใจนะคนต่างจังหวัดคือพี่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามาลองนะครับผมเข้าใจมากเลยยังไงก็พิจารณาจากคลิปจากภาพถามให้ถี่ถ้วนได้เลยนะครับไม่โกรธไม่ว่ากันนะ เพราะกังวลว่าพี่ได้ไปเนี่ย <coughs> มันจะเล็กไปไหมของเด็กเปล่าเนี่ยไม่นะครับมันเล่นได้นะเด็กผู้ใหญ่เล่นได้นะ
อืมเสียงกังวานด้วย
ดังสี่สิบนิ้วเล็กไหมไม่ผมว่าไม่นะ ดีดเบาๆมากๆนะครับ ตัวนี้จริงๆมีทำรีวิวโปร่งธรรมดาไว้นานแล้วนะเสียงธรรมดาอ่าคำถามหนึ่งก็ฮิตเหมือนกันโปร่งธรรมดากับโปร่งไฟฟ้ารุ่นนี้เสียงจะเหมือนกันไหมตอบเลยนะครับเหมือนกันผมแยกไม่ออกเลยเสียงเหมือนกันเลยต่างแค่ มันแพงกว่าแล้วก็มี tuner ในตัวแล้วก็ต่อตู้แอมได้จริงๆก็ซื้อเผื่ออนาคตถ้างบไม่จำกัดก็ซื้อเผื่ออนาคตก็ได้เป็นโปร่งไฟฟ้าก็ผมว่าก็คุ้มกว่านะครับมีเครื่องตั้งสายด้วยกดปุ๊บเออแล้วก็ดูคีย์อะไรตั้งตั้ง ตั้งได้เลยนะครับผมว่ามันคุ้มกว่า นี่แล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้มันเป็นถ่านเก้าโวลต์นะ ถ้ามันกดไม่ติด tuner ไม่ติดก็ซื้อถ่านมาเปลี่ยนนะจ๊ะ ใส่ตรงนี้ใส่แจ็คก็เสียบตรงนี้ ประมาณนี้ก็สี่สิบนิ้ว ก็บางประมาณนี้หนาประมาณนี้นะ อืม
ก็เป็นโปร่งไฟฟ้าราคาเริ่มต้น
เป็นราคาเริ่มต้นของร้านเลยไม่เกิน สองพัน มีทอนนะครับก็ผมว่าคุ้มมากเลยนะถ้าอยากจะได้โปร่งไฟฟ้าตัวเริ่มต้นของสักตัวหนึ่งเริ่มต้น มีหลายสีนะจริงๆตัวนี้มีสีแบบมีดำมีน้ำตาลเข้มมี sunburst แล้วก็สีไม้เนี่ย สีพระเอกนะครับขายดี แต่ว่าถ้านานไปอ่ะสีไม้จะชอบหมดก่อนนะครับยังไงก็ลองทักมาถามเรื่องสีกันก่อนได้ ดังกังวานอยู่นะอ่าช่องทางการสั่งซื้อของเรานะครับ ก็เพจเครื่องดนตรีที่บ้านนะครับ ชื่อเพจนะเครื่องดนตรีที่บ้าน แล้วก็อันที่สองก็เป็น Shopee ชื่อร้าน Milk Music for Friend นะครับ ต่อไปช่องทางที่สามก็ YouTube นี่แหละที่เราดูกันอยู่นะครับ ก็ปองพลฉิมเทศนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะครับเหงาเหลือเกิน ฝากกดให้หน่อยนะครับ แล้วก็ผมร้านผมมาอยู่นนทบุรีนะครับละแวกใกล้เคียงใช้ Lineman ไปส่งได้นะครับ ไม่ถ้าถ้ามันใกล้กันอ่ะไม่ไม่ต้องเสียค่าส่งเลย แต่ว่ายังไงส่งพิกัดเข้ามาเช็คค่าส่งกันก่อนนะครับ ก็ค่าส่งอาจจะคิดเพิ่มตามระยะทางนะแต่ใกล้ๆก็ส่งฟรีแหละอ่ะตั้งสายอะไรไปให้เรียบร้อย Lineman ส่งฟรีหรือว่าจะมารับที่หน้าบ้านก็ได้ ก็คือพิจารณาจากคลิปเนี่ยครับรีวิวเสียงของผมนะ คือช่วงนี้มันจะไม่ค่อยสะดวกให้ลูกค้าแบบมาเลือกมาลองเล่นนะครับ ก็จะนัดรับหน้าบ้านได้ บ้านผมอยู่ในซอยไซม้านนทบุรี ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ก็ลองส่ง add ไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดข้างล่างนะครับ ก็ add ไลน์มาดูพิกัดกัน นัดรับกันหน้าบ้านได้โอนก็ได้จ่ายสดก็ได้นะครับอันนี้เล่นไม่ค่อยได้เสียบตู้เลยนะนี่นี่เล่นเล่นโปร่งปกตินะครับ คือเสียงเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าโปร่งไฟฟ้ากับโปร่งธรรมดาเสียงกันไหมเสียงเหมือนกันไหมเหมือนกันผมว่าเหมือนกันอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีวะเสริมหน่อย
ไม่มี
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเหมือนจะมีเหมือนจะมีเปิดตัวสักอย่างอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมอ่าวันนี้ก็ไปแล้วนะอ่ะไปแล้ว